สวัสดีครับอยู่กับช่องของพี่นะครับวันนี้นะมาพบกับ Honda Civic FD โฉมนางฟ้าอีกหนึ่งคันนะครับซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับซึ่งผลิตออกมาจำนวนจำกัดนะในบ้านเราก็มีจำหน่ายอยู่ไม่เกิน หนึ่งพัน คันนะครับสีขาวมุกนะซึ่งเป็นรุ่นพิเศษรุ่น Sport White Pearl หรือที่เรียกกันติดปากว่าเป็นรุ่น Sport Pearl นั่นเองนะครับ นะก็จะ รู้กันนะครับว่าโฉมของ FD เนี่ยนะครับ มีการนะครับผลิตออกมานะครับตั้งแต่ปี สองพันหก จนถึง ปี สองพันสิบเอ็ด นะแล้วก็ปี สองพันสิบเอ็ด นี่ก็จะเริ่มนะครับเปิดตัว เอฟ บี แล้วนะครับแต่ ในทาง บริษัทแม่นะครับก็คือ Honda ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็ได้รับ ประสบ ปัญหาเกี่ยวกับการผลิตนะครับก็คือเหมือนกับว่ามีอุทกภัยหรือว่า สึนามิประมาณนี้นะครับตามที่ผมได้ รู้นะครับตามที่ผมได้ อ่านดูจากประวัตินะครับ ความเป็นมานะครับก็ ดังนั้นจึงเปิดตัว เอฟ บี ไม่ทันนะครับ เอฟ บี จึงต้องไปเปิดตั้งแต่ปี สิบสอง ต้นปี สิบสอง เลยนะดังนั้นก่อนที่จะมีการ หยุดลายผลิตเนี่ยนะฮะ ของ เอฟ ดี เนี่ยนะครับ ทาง Honda เนี่ยเขาก็นำเจ้า Civic เอฟ ดี รุ่น หนึ่งจุดแปด อี นี่แหละนะครับเอาไปตกแต่งนะครับเอาไป facelift เอาไป เพิ่มออปชั่นในเรื่องของชุดแต่ง นะทั้งภายนอกภายในเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาเปิด ตัวขายก่อนนะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่า ก็สามารถนะครับ เรียกยอดขายได้ดี นะได้ดีขึ้นมานะแล้วก็ อย่างคันที่ผมมารีวิวเนี่ยนะครับ เนี่ยก็สภาพแบบ กิ๊บๆเลย นะถ้าใครอยากจะเป็นหนึ่งในพันคันนะ สภาพสวยๆแบบนี้ก็ทักทายเข้ามานะอ่าเรามาดูคันนี้กันก่อนนะครับสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ก็คือปลายปี สองพันสิบเอ็ด นั่นแหละนะครับ อ่าก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเลยก็เป็น สุดท้ายเลยเป็นล็อตสุดท้ายเลยนะฮะ ที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น เอฟ บี นะ คันนี้นะครับเก็บรายละเอียดในเรื่องของสีรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ เพราะว่าเป็นสีขาวมุกเนาะนะฮะ สีขาวมุกเนี่ยเก็บเล็กๆน้อยๆไม่ได้นะครับเก็บรอบคันไปเลยนะแต่โครงสร้างเรื่องประกันนะครับนะ สวย นะไม่ชนหนักนะครับ นะ เนี่ยในส่วนของรุ่น Sport Pearl นะครับเนี่ยกระจังหน้า ชุดแต่งด้านหน้านะครับ จะเป็น ลักษณะชุดแต่งแบบนี้นะครับ เป็นสเกิร์ตแบบสองชิ้นนะสีเดียวตัวรถ นะครับ ล้อแม็กนะครับ ลายล้อแม็กนี่ก็จะได้เป็นลายนี้เลยแล้วก็สีนี้เลยนะครับ อันนี้คือสีมาจาก ศูนย์เลยนะครับไม่ใช่ทำขึ้นนะครับเพราะว่าทำสีไม่เหมือนอยู่แล้วนะครับสีแบบนี้ทำยาก แล้วก็สติกเกอร์ Sport Pearl นะฮะ ตามจุดต่างๆนะครับ นะ ใครอยากจะได้ไว้ครอบครองนะครับสำหรับตัว Sport White Pearl หรือว่า Sport Pearl นี่เลย นะครับ คันนี้ผมเปิดเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับปี สองพันสิบเอ็ด นะคันนี้นะครับเป็นรุ่น limited ด้วยนะฮะ มีจำนวนจำกัดนะฮะด้านหลังก็จะมี แบตสัญลักษณ์ Sport Pearl นะครับตัวอักษรสปอร์ตนะครับเป็นตัวสปอร์ตนะแล้วก็ ชุดแต่งด้านหลังนะ แล้วก็ท่อคู่นะครับเป็นท่อตะเลดแบบปลายท่อคู่เลยนะเป็นท่อจริงนะครับ นะออกคู่กันข้างเดียว แบบนี้นะครับอันนี้คือตัว Sport Pearl นะฮะที่เรียกกันติดปากว่า Sport Pearl แหละนะครับ สภาพก็ ยังถือว่าสวยนะฮะสำหรับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ มาดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวนี้ภายในก็จะมีจุด นะครับแตกต่างขึ้นมาก็คือพรมเนี่ยจะได้พรมแดงที่ปักโลโก้นะครับ คือมาจากโรงโรงงานเลยนะครับได้พรมแดงแบบนี้นะครับออกมาจากศูนย์ก็จะได้พรมแดงแบบนี้แล้วก็จะมีโลโก้ Sport Pearl นะครับ แต่คันนี้ก็ถือว่าสภาพสวยมากนะครับภายในนะฮะเบาะ ต่างๆนี่ดูดี นะ ดูดี โครงสร้างหลักสวยนะครับ โครงสร้างหลักสวย อ่า โครงสร้างหลักสวยและพิเศษนะครับคันนี้เนี่ยนะครับเจ้าของเดิมเขาติดตั้งเครื่องเสียงมาให้เต็มระบบนะ เสียงคือเครื่องเสียงดีเลยนะครับไม่อายใครแน่นอนนะฮะและที่สำคัญตัวนี้นะครับก็จะเป็น มาจากโรงงานเลยนะครับนะแป้นเบรกนะแป้นพักเท้าคันเร่งเนี่ยเป็นของมูโนโล นะครับ ลายมูโนโลเลย นะ <coughs> นะครับเครื่องเสียงเต็มระบบนะเดี๋ยวผมพาดูตู้ซับนะครับ นะนี่ก็มี ปีปรับนะครับ นะดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ นะ เลขไมล์ วิ่งมาแล้วหนึ่งแสนสี่ นะวิ่งมาแล้วหนึ่งแสนสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ดโลนะครับ ตัวนี้มันจะมีค่าอัตราเฉลี่ยด้วยนะนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเชงมาแล้วแต่ตัวปี สองพันแปด ลงไปยังไม่มีนะไม่มีอัตราค่าเฉลี่ยการสิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็ นะ ธรรมดานะครับหน้าปัดสองชั้นนะครับ คือการออกแบบการดีไซน์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับเขาสวยเขาดูดีอยู่แล้วนะฮะ ทุกอย่างยังดู กิฟอยู่นะฮะยังดูสวยอยู่นะ สามแปดเก้านะครับ หนึ่งในพันนะครับต้องบอกว่าหนึ่งในพัน นะคันนี้ นะครับตัวนี้มีไฟไม่ไลท์ด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะ นะครับ นี่เห็นไหม มีสวิตช์เปิดด้วยนะครับก็ ควบคุมไปถึงพวกซับวูเฟอร์พวกลำโพงนี่แหละนะครับ นะปิดได้นะครับมีสวิตช์ให้ นะ เดี๋ยวไปดูส่วนด้านหลังนะ ครับด้านหลังนี่ตู้ต้องบอกว่าโอ้เต็มระบบมากนะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ซับวูเฟอร์นะครับตีตู้ให้ด้านหลังนะครับมียางอะไหล่ด้วยนะด้านล่างเนี่ยนะครับ นะใช้งานได้จริง นะก็ให้ไปอย่างนี้เลยก็คือ ไม่อายใครแน่นอนแล้วครับ นะเป็นรุ่น limited ด้วยแล้วก็ เครื่องเสียงพร้อมด้วยนะครับใครสนใจก็อยากเป็นเจ้าของนะครับ โทรเข้ามาได้เลย ฟรีดาวน์ได้นะครับนะจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะมีเครดิตก็ ยิ่งสบายออกง่ายจัดง่ายนะครับ อยากได้รถสไตล์รถสวยๆสไตล์รถ ซิ่ง นะ ก็ทักทายเข้ามา ครับโดยรวมสวยนะครับคันนี้โดยรวมสวยจริงนะฮะ แล้วก็อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ add ไลน์เข้ามานะครับผมลิงก์ไลน์ผมก็อยู่ด้านล่างคลิปนะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับตัว Civic FD Sport White Pearl หรือ Sport Pearl นะปลายปี สองพันสิบเอ็ด นะครับตัวพิเศษตัว Limited ด้วยนะครับ นะแล้วก็ตกแต่งเครื่องเสียงให้เต็มระบบนะ วันนี้นะครับช่องของพีทก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำรถ สวยๆมารีวิวให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆนะซื้อไม่ซื้อไม่ว่าครับนะปรึกษากันได้ นะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ